สุดยอดค่ะ ก็ได้ความรู้มากก็วิทยากรที่มาบรรยายก็มีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีมากนะคะ
ค่ะอาจารย์พูดละเอียดดีค่ะ แล้วก็ให้เคสตัวอย่างดี ถ้าลงมือทำก็น่าจะมีประโยชน์ค่ะ
ทั้งอาจารย์ทั้งคนที่ขึ้นมาเป็นพิธีกรเขาให้ข้อมูลแน่นมากครับ คุ้มจริงๆ ถ้ามีเปิดอีกก็อยากให้ลองเข้ามาดูครับ ว่าข้อมูลในการเรียนรู้ต่างๆ อะไรเงี้ย
สอนสนุกมากแบบไม่ง่วงเลย แล้วก็ได้ความรู้เยอะมาก mindset เราเปลี่ยนไปมาก แล้วรู้สึกว่าตายแล้วทำไมฉันไม่รู้จักความคิดแบบเนี้ย มันกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย ซึ่งเราน่าจะทำได้ดีมาก
ได้เยอะเป็นแชร์ประสบการณ์ของโค้ชจริง ๆ มาให้เราอะทำให้เราแบบเห็นภาพที่จะลงมือทำได้ชัดมากกว่าเรียนทฤษฎีล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าต้องการจะสอนให้ความรู้กับนักเรียนจริง ๆ นะครับ แล้วก็พูดจากประสบการณ์จริง แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงครับผม
ถ้ามีโอกาสก็อยากชวนให้มาเรียนนะคะ อย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นความรู้ที่เราสามารถเอาไปต่อยอดได้
จริงๆก็ควรมาเข้าเรียนนะคะ มันพลาดนิดนึงเขาเป็นเคสจากแบบตัวอย่างจริงชีวิตจริงอะไรเงี้ย น่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง
อยากให้มากันเยอะๆค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วบางคนคิดว่าค่าคอร์สอาจจะแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนมาแล้วเอ้ยแบบพรุ่งนี้พี่ว่าพี่ต้องมาอีกอะ
มาเรียนกับอาจารย์ตั้งนะครับ ถ้าตั้งใจจริง รวยจริง และทำได้จริงครับ
ที่สำคัญต้องลงมือทำด้วยค่ะ รับรองว่าได้ผล 100%ค่ะ